สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท RDD Car Center สาขา บางนานะฮะ วันนี้ก็มาอัปเดตกันเนาะกับโปรโมชั่นนี่ถือมาแล้วนะฮะ มีโปรโมชั่นด้วยนะฮะ เป็น โปรโมชั่นสำหรับ เดือน หน้านี้เนาะสำหรับเดือนหน้านี้นะฮะ ก็มี Revo Smart Cab Z Edition เกียร์ธรรมดาจดรอยอเป็นป้ายฟ้าแล้วนะครับ แล้วก็ D-Cab Z Edition ครับ 2.4 NT จดรอยอเหมือนกัน ราคาหายไปเยอะมากเลยนะ จาก 349 นะครับ จาก 3 จาก 349 นะครับ 349 315 นะฮะ 349,000 ครับ 315,000 เนาะแล้วก็จะเป็นตัว D-Cab Z Edition นะครับ จดรอยอ2เหมือนกันนะฮะ แต่เคสที่เล่าให้ฟังคือซื้อสดทั้งหมดเลยนะ ซื้อผ่อนไม่ได้เพราะมันเป็นป้ายฟ้านะ มันเป็นป้ายฟ้านะฮะ 409,000 แล้วก็ 375,000 บาทนะครับ ตัว Prerunner นี่รู้สึกว่าจะหมดแล้วนะ เหลือ 499,000 นะ พอมีโปรมาก็ เรียบร้อยเลยนะฮะ หมดนะครับ เหลือ 499 469 นะฮะ แล้วก็จะมี Hilux Revo D-Cab นะครับ เป็นตัว High 2.8 จดรอยอนะครับ 719,000 นะ กับ 685,000 นะครับ Vios NT นะฮะ 329,000 295,000 บาทนะครับ แล้วก็ Smart Cab นะฮะ Z Edition ตัว NT เกียร์ธรรมดา 349,000 แล้วก็ 309,000 นะ โอ้โหราคาดีมากเลยเนี่ยนะฮะอ่ะนะฮะแล้วก็ลองลงเข้ามาดูหรือว่าใครสนใจรถอะไรก็ลองลงเข้ามาดูเอาไปคุ้มค่าใช้งานดีแน่นอนนะ เพราะว่ารถเราประวัติแท้ไมล์ศูนย์นะครับ สามารถเช็คศูนย์ได้ทั่วประเทศนะฮะของโลโก้นั้นๆหรือว่าค่ายนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นประวัติขึ้น ทุกคันแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นชื่อเดียวเลยคืออาคเน แคปิตอลเนาะอ่ะไปดูรถกันกับในลานครับของอาคเนแคปิตอลนะฮะ RDD Car Center ครับ อยู่โกดังบางนาเนาะโกดังบางนาใครหารถอยู่ใครจะใช้รถหรือว่าใครจำเป็นต้องใช้รถ เข้ามาดูกันที่ข้างไบเทคบางนานี่ ติดกับตรงนี้นะฮะติดกับไบเทคบางนาเลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นถนนบางนาตราดนะฮะมาง่ายๆนะครับ แล้วก็จะได้มาเห็นรถด้วยไปพร้อม ๆ กันนะฮะรถที่นี่ ซื้อได้ทุกคันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซื้อจะ เสร็จพ่อค้าไปซื้อก่อนนะครับ แล้วเราก็จะไปโดนราคาอีกราคาหนึ่งนะอ่ะไปดูกัน อันนี้คือลานรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนแคปิตอลครับ รถทุกคันคือ ของอาคเนแคปิตอลนะฮะก็จะเป็นรถ ปลดประจำการนะฮะรถปลดระวางนะครับเนี่ยพี่เขาก็มาดูรถ ดูกันทุกวันเช็คกันทุกวันนะครับ ที่นี่ ต้องบอกว่าขายดีแล้วก็ รถ มาไว ไปไวมากๆนะฮะรถมาไวไปไวมากๆอ่ะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยก็จะเป็นรถตู้นี่ของเราเยอะมากนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 900,000 ปลายๆนะได้เกียร์ธรรมดา นะครับแต่ถ้าเป็นเกียร์ออโต้นะ ก็จะอยู่ที่1,100,000เนาะ1,124,000แต่รถกิฟเลยนะอย่างกับป้ายแดงเลยรถสวยมากนะฮะแต่ถ้าใครบอกแพงก็ไม่เป็นไรครับนะก็ผ่านได้เลยเนาะเพราะว่าราคามาตามนี้นะฮะราคามาตามบริษัทกำหนดนะฮะผมกำหนดเองได้ก็อยากจะกำหนดเองนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ขึ้นอยู่กับตลาดด้วยนะฮะ ที่เขาบอกแพงแพงกันมันมีคนซื้อได้เยอะเลยนะก็ว่ากันไปนะฮะเอาเฉพาะคนซื้อได้เนาะคนซื้อไม่ได้ก็ ไม่เป็นไรพี่นะฮะก็ดูกันไปรับชมกันไปนะครับเนาะอ่ะนะฮะรถตู้สวยนะครับแล้วก็ ที่บอกโปรไปก็จะเป็นตัวเนี้ยเนี่ยนะฮะบอกโปรโมชั่นไปนะฮะก็เป็นสีขาวเกียร์ออโต้นะ สีขาวเกียร์ออโต้ตัว Z Edition นะครับตัว Z Edition นะฮะตัว4ประตูนะ Z Edition นะครับ ดูแป๊บหนึ่งนะ <laughs> นะครับ4ประตู Z Edition D-Cab เนาะ D-Cab เอิบเปิบเปิบเปิบนะฮะเกียร์ออโต้นะครับก็ เริ่มต้นอยู่ที่359เนาะจนถึง 400,000 กว่าบาทนะครับ 400,000 กว่าบาทก็ตัวนี้ก็เข้ามาดูของกันนะฮะของมันก็มีเขาเรียกว่ามีหลายแบบเนาะรถมีหลายเกรดนะครับเป็นรถกลุ่มเดียวกันแหละนะฮะเราเอาราคาได้นะครับรถซื้อได้ทุกคันใช้ได้ทุกคันนะครับเอาราคาเราถ้าราคาตรงไทยนะฮะรถตรงไทยนะครับ มาเอาไปได้เลยนะฮะราคาดีแน่นอนรับประกันครับนะครับจาก RDD Car Center เนาะสดไม่แวดนะฮะไม่มีแวดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คุ้มแล้วเนาะ นะฮะแล้วก็รถเท่าใหม่ก็จะเป็นตัวนี่ Vios นะครับโอ้โหนะสีขาวแบบนี้เขาเรียกตัวอะไรตัวนี้จะเป็นตัว NT นะใช่ไหมตัว NT นะฮะเป็นสีขาวแบบนี้เดี๋ยวลอกสติกเกอร์ให้นะถ้าซื้อแล้วนะครับลอกสติกเกอร์ให้นะฮะลอกสติกเกอร์ให้ขัดสปาภายนอกภายในให้นะครับผัดสปาภายนอกภายในให้แล้วก็ได้รถไปฉ่ำๆเลยนะได้รถไปฉ่ำๆเลยอ่ะดูราคาให้นะฮะถ้าตัว NT นี่295นะ 295,000 ครับนะฮะจนถึง329,000นะครับเฉพาะตัว NT เนาะลองเข้ามาดูรถนะครับแล้วก็มาเลือกรถกันอยู่ติดกับไบเทคบางนา ส่วนตัวนี้ Z Edition ครับเป็นตัวZ Edition ปี 2021 แล้วได้รถที่ดีมากเลยนะรถแค่4ปีเองเนาะรถ4ปีเองอายุแค่4ปีเนาะเป็นตัว Z Edition นะครับไอ้เหลืองๆเนี้ยมีใบเคลมให้ทั้งหมดเลยเนาะนะครับมีใบเคลมให้ทั้งหมดนะฮะ ทางร้านเขาก็มาเอาแบบนี้แหละครับเขาเอาไปซ่อมแล้วก็ขายนะฮะไปส่งต่อนะครับก็ รถทุกคันก็อย่างนี้เลย อันนี้คือมือสองแบบแท้ๆนะฮะ มือสองแบบแท้ๆอยู่ที่เราใช้งานแบบไหนเนาะ ใบเคลมมีให้ทุกคันครับนะฮะเอาไปเคลมเองก็ได้ แล้วก็ให้เราเคลมให้ก็ได้ แต่ถ้าให้เราเคลมให้นะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าพอเคลมกลับมาแล้วเนี่ย รถเป็นยังไงบ้าง ล้างสปาแล้วเป็นยังไงบ้าง Honda Accord นะครับเพิ่งเข้าเนาะเพิ่งเข้า Fortuner นี่คันนี้รู้สึกว่าน่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะขายแล้วนะฮะแล้วก็ Vios Entry นะฮะ ราคาดีนะ 295 จนถึง 329 รีบมาก่อนหมดแล้วกันนะ อ่ะนะครับเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นเบนซ์ราคายังไม่มามั้งกับ BM X5 นะครับ ใครเล็งไว้ก็ลองเข้ามาดูรถก่อนเนาะก่อนที่ราคาจะออก นี่เดี๋ยวลองเข้าไปดูรถที่เตรียมที่จะส่งมอบนะฮะอันนี้ก็จะเป็นรถที่เตรียมที่จะส่งมอบอะ เก็บงานแล้วใบเคลมแล้วนะครับ ก็จะได้ต้องได้รถสวยๆแบบนี้นะครับ ที่เห็นก็คือมันไม่ได้สบายตาหรอกนะ แต่พอซื้อแล้วมันสบายตาเลยอ่ะเออมันสวยเลยนะ มันสวยเลยก็เอาไปใช้งานกันนะครับ นี่คือรถที่เตรียมส่งมอบเยอะมากนะฮะ เป็นแถว นะครับ เป็นแถวเพราะว่าเดี๋ยว วันนี้วันสุดท้ายแล้วมั้งตัดยอดนะครับ ก็หลายร้อยคันนะ อย่าพลาดโอกาสพรุ่งนี้แล้วกัน แล้วก็เราก็จะได้รถดีๆไปใช้ด้วย อันนี้คือตัวที่มาปุ๊บหมดปั๊บเลย 444,000 รถโคตรสวย สีบรอนซ์เงิน 2020 นะฮะ หน้าดำแบบนี้นะ เก็บงานเตรียมส่งแล้วทะเบียนสวยมากเลย 9,800 โคตรสวยนะฮะ เออ นะฮะ นี่เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ ก็รอลูกค้ามารับเนาะ สวยปะ อันนี้คือรถที่เก็บงานแล้ว เพราะฉะนั้นนะฮะกติกาเราก็คือไปเลือกจากข้างนอกมาก่อนนะ ไปเลือกจากข้างนอกมาก่อน แล้วก็ พอเลือกได้แล้วชอบแล้วถูกใจได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทะเบียนหรือว่าร่องรอยต่างๆนะครับ แล้วก็ไอ้ร่องรอยต่างๆอ่ะพอเราเลือกมาแล้วนะ พอเราทำความสะอาดแล้วเก็บงานแล้วนะ หลังบ้านเราจัดทีมงานเราจัดก็เนี่ยได้รถแบบนี้ไปใช้นะครับ สภาพแบบนี้เลยนะฮะทำใจให้ได้พอนะครับว่า เรื่องจริงมันเป็นยังไงนะเรื่องจริงมันก็คือว่ามันรถถูกเคลมทุกคัน รถคันนี้คือมีรอยทุกคันนะครับ แต่พอ ซื้อแล้ว รอยมันหายไปไหนไม่รู้เสกได้มั้งนะ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อย่างตัวที่บอกว่า 309,000เนี่ยนะฮะ หมดแล้วแทบจะหมดเลยนะฮะเหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะครับ แล้วก็ราคาก็ เหลือเป็น349นะครับ309เหลืออยู่คัน2คันมั้งจะไม่ได้ พอทำเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ไอ้ที่บอกว่าไฟแตกมั่งอะไรมั่งอะดูดิ ไม่เห็นมีเลยนะเสกได้อะนะฮะ นี่เป็นไง เนี่ยจบแล้วนะครับ เตรียมส่งนะครับ เตรียมส่ง เพราะฉะนั้นเรา หาคนที่ซื้อได้นะฮะแล้วก็ รับสภาพรถมือสองให้ได้รถมือสองคือรถมือสองไม่ใช่รถป้ายแดง นะครับ เก็บงานต้องเป็นแบบนี้ทุกคันเนาะ เข้าอีกแล้วนะแคปออโต้นะครับ Fortuner สีดำไม่แน่ใจว่าขายไปยัง นะเดี๋ยวเช็คให้นะครับก็เมื่อวานพี่ๆเขาก็ถามอยู่ นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นทะเบียนแบบป้ายฟ้าแคมรี่ก็มีนะนี่เก็บทำความสะอาดหมดแล้ว นะครับเตรียมส่งคันนี้ก็เตรียมส่งเนี่ย รถในลานทั้งนั้นอ่ะไฟแตกมั่งประตูบุบมั่ง นะฮะพอเก็บแล้วโอ้โหน่าใช้มากนะฮะอันนี้คือ Prerunner นะฮะตัวปี 2020 สวยเลยนะครับเป็น ที่มันมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วมาอยู่4คัน5คันบางราคาเปิด เขาหวดกันเกลี้ยงเลย518,000รถเขาสวยนะครับสวยมากนะฮะเตรียมส่งนะครับอันนี้คือรถที่เตรียมส่งมาหมดแล้วนะครับก็จะมาจอดอยู่ในลานเนาะนะฮะจอดอยู่ในลานโกดังข้างในเนาะคันนี้ก็จองแล้วนะครับ อาพาดมันมีเบนซ์อยู่คันหนึ่งเป็น C220D แล้วกันนะ ราคาขยับมานะราคาขยับมา 899,000 นะครับเลขไมล์ 150,000 ใครรับราคาได้เข้ามาดูรถครับโกดังบางนานะฮะนี่นะฮะทะเบียนนี้นะ1ขอไข่ผอพึ่ง305นะฮะ305ตัว C นะครับใครอยากได้ก็ทักทายเข้ามาขยับราคามาอยู่ที่ 899,000 บาทนะครับ Vios ไอ้ที่เราเห็นกันเอามอมๆมาดูรถส่งดิ รถส่งเนี่ยอย่างสวยนะฮะ เพราะฉะนั้น ถ้าซื้อเป็นก็ไม่ได้มีผลบอกได้เลยถ้าซื้อไม่เป็นก็ไปเลือกหน้าร้านเอาเนาะไปเลือกหน้าร้านเอาไปโดนราคาอีกราคาหนึ่งเอาแค่นั้นเลย นะครับไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ไฮเอทนะครับหมดแล้วนะครับเข้ามาแป๊บเดียวเนาะเข้ามาแป๊บเดียว นะฮะโตโยต้า Prerunner นะครับคันนี้130ก็ใครที่ดูเป็นก็บอกหน่อยไม่เคยเห็นเหมือนกันแต่ถามว่าขายไหมก็ขายนะ ก็ถ้าดูเป็นก็ลองเข้ามาเหลืออยู่ 3-4 คันแล้วก็รอเปิดราคากันอีกนะครับก็เป็นรถของ บริษัทหนึ่งนะครับที่ปลดละวางมาแล้วรถปี 15นะอายุ รถปี 15นะครับก็อายุประมาณสัก10 ปีนะครับราคาดีมากราคา 300,000 กว่าบาทนะ ราคา 300,000 กว่าบาท แล้วก็นี่รถเข้าแล้วเตรียมส่งเคมาอะไรมาก็สวย หล่อเอาไปใช้งานได้เลย นะครับถ้าเข้าใจก็จบถ้าไม่เข้าใจก็ไปดูหน้าร้านเอาเนาะนะฮะก็มาคุยกันแบบนี้ถึงจะได้เคลียร์นะครับเพราะว่า บริษัทมันขายได้อยู่แล้วนะฮะมันขายได้อยู่แล้วเพียงแค่ขอแค่เข้าใจมันแล้วก็ ฉลาดซื้อทุกอย่างจบหมดนะครับแค่นั้นเลยไม่ยากเลยนะฮะเพราะว่าบริษัทขายที่เดือนละ300-400 คันนะครับ คนเข้าใจเท่านั้นที่กล้าซื้อคนไม่เข้าใจก็ไปซื้อข้างนอกเอาเนาะอ่ะนะฮะพื้นที่แรกแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Vios นะฮะเป็นตัว มิดแล้วนะฮะเป็นตัวมิดนะครับได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับก็สวยๆแบบนี้เลยสีเทานะฮะสีเทาสีเทา ได้ล้อแม็กได้ ปั๊มเบรกทั้งหมด 4 ตัว ก็คือตัวมิดถ้าใครหาตัวมิดอยู่มีสีบรอนซ์เงินก็ลองเข้ามาดูมีหลายคันนะ อยู่ตรงนู้น นะครับ อยู่ตรงนู้นเนาะ ตัวนี้ยังพอมีเหลือบ้างนะครับ 39,000 349,000 แล้วก็มี Raptor เข้ามานะฮะเมื่อก่อนผมขายป้ายแดงก็คือขาย Raptor อยู่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ราคาดีอยู่นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้เกียร์ออโต้เข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูนะฮะที่อาคาเดแคปิตอลนะฮะ ติดกับไบเทคบางนาเนาะติดกับไบเทคบางนา มีทั้ง 4 ประตูเนี่ยเอารถพวกนี้ไปทำทั้งนั้นน่ะข้างในอ่ะเห็นปะ นั่นแหละแล้วจะได้รับรถสวยๆแบบนั้นนะครับ แต่เอารถที่มันเป็นประวัติอะเอารถที่มันเอาไปใช้แล้วมันสบายใจ นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือ พื้นที่ที่น่าสนใจ นะฮะน่าสนใจใครหารถอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ลองเข้ามาดู มีสิทธิ์เลือกก่อนได้เนาะมีสิทธิ์เลือกก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องดูรถเป็นหรอกซื้อได้หมดเลยนะครับนะฮะเราก็ดูไปพร้อมกันเนาะ มีคันนี้ด้วย270,000กว่าบาทนะ270,000กว่าบาทเขาเรียกซูซูกิอะไรอะ เนี่ยเป็นเบนซินนะครับ มีล้อมงล้อแม็กให้แล้วด้วยนะฮะสติกเกอร์ลอกออกได้น่าจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ อันนี้คือรถปลดละวางเนาะก็ประมาณนี้ครับกับบอลพระนครคา RDD Car Center นะสาขาบางนาครับอยู่ติดกับไบเทคบางนานะอยู่ติดกับไบเทคบางนานะครับ แล้วเราก็เข้ามาดูรถได้นะครับ มีหลายประเภท มีหลายรุ่น มีหลายยี่ห้อ แล้วก็ มีหลายการเลือกใช้งานนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับสำหรับ วันนี้วันที่ 30เนาะ30สำหรับวันต้นเดือนหน้าหรือว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้ครับบอลพระนคร RDD Car Center สาขาบางนานะฮะอยากได้รถหมดสัญญาเช่าอยากได้รถดีๆ ทักทายกันเข้ามา แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บทำความสะอาดกันทีหลัง แล้วเราจะได้รถใหม่ๆ เหมือนที่พาไปดูในโกดังอ่ะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ